สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมมาทำ full review กับแป้งผสมรองพื้นของ Sephora รุ่น Best Skin Ever Matte Powder Foundation ตลับนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
คลิปนี้มาตาม request นะครับ มีคน request ให้ผมรีวิวแป้งผสมรองพื้นรุ่นนี้ของ Sephora นะครับ ก็ผมไปซื้อแล้วก็ลองใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มาทำ full review ให้ดูกันแล้วครับ ผมก็ขอบคุณสำหรับ request นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ใครที่ชอบการแต่งหน้าสไตล์ธรรมชาติ แล้วก็ชอบดูรีวิวชัดๆแบบ 4K นะครับ ฝากกด subscribe ช่องเขาแบ่งผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ๆออกมาเนี่ย คุณจะได้รับการแจ้งเตือนครับ Basic Information ของสภาพผิวของผมนะครับ ผมเป็นคนผิวผสมนะครับ มีความมันบริเวณ T-zone นะ แล้วก็สภาพผิวตอนนี้เนี่ยอาจจะมีพวกรอยสิวต่างๆ แล้วก็มีความแดงบริเวณข้างจมูกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีการลงสกินแคร์แล้วก็มีลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะครับ แต่ว่าพวกงานผิวเนี่ยยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับในส่วนของเมคอัพ แป้งรุ่นนี้ชื่อเต็มๆของเขานะครับก็คือ Sephora Best Skin Ever Matte Powder Foundation นะครับ ปริมาณตลับนี้นะครับจะอยู่ที่ 7.5 กรัมครับ มาในราคา 790 บาทนะครับ แป้งผสมรองพื้นรุ่นนี้ของ Sephora มีด้วยกันทั้งหมด 24 เฉดสีครับ มีสีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็จะค่อนข้างงงนะ ผมนะครับใช้เบอร์ 08N นะครับ เป็นโทน neutral นะ มาในเรื่องของ packaging นะครับ packaging เนี่ยจะมาในตลับสีดำ matte แบบนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Sephora ตรงกลางนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับกระจกนะครับ แล้วก็ตัวแป้งก็จะไปอยู่ตรงนี้เลยนะ เปิดขึ้นมาอีกก็จะเจอกับพัฟที่เขาให้มานะครับ ตลับแป้งตรงนี้นะครับ มันจะ flip ขึ้นมาได้แบบนี้นะ ซึ่งความพิเศษของแป้งรุ่นนี้เนี่ยก็คือว่าพัฟของเขานะครับ จะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกับพัฟยี่ห้ออื่น ๆ ที่ผมเคยลองใช้มานะ ด้านหนึ่งนะครับจะมีเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะมี texture ที่เป็นขนๆขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนด้านสีดำนะครับ ก็จะมีความแน่น ๆ กว่านะครับ เป็นฟองน้ำนั่นแหละ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่จะช่วยในการลงให้ finish ที่แตกต่างกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราต้องการ finish ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ให้ใช้แปรง ถ้าต้องการการปกปิดปานกลางเนี่ย ให้ใช้ด้านนี้นะครับสีเทา ส่วนถ้าเกิดว่าใครต้องการ full cover นิดนึงเนี่ย ต้องการการปกปิดสูงขึ้นมาก็ให้ใช้ด้านสีดำในการลงแป้งครับ texture ของแป้งรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าทำออกมาได้เนียนละเอียดดีนะครับ แต่ว่าเขาจะค่อนข้างมี fall out นิดนึงนะ คือถ้าเกิดว่าเราเอาแปรงหรือว่าเราทำแรงๆนะ มันจะมีการร่วนออกมานิดนึงนะครับ ทาแล้วก็จะช่วยเบลอผิวให้ finish มีความ matte นะครับ ทาแล้วผิวก็จะผ่องๆนะครับ แป้งตัวนี้นะครับไม่มีน้ำหอม แต่จะบอกว่าเป็นกลิ่นที่จะหอมก็ไม่หอม จะเหม็นก็ไม่เหม็น แต่ถามว่าชอบไหมก็ไม่ชอบอะ <laughs> ถ้าให้พูดตรงๆอะนะครับ มันทำให้นึกถึงแบบน้ำลายบูดนิดนึงอะก็ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมมานะครับ เผื่อก็สำหรับใครที่แพ้น้ำหอมนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีน้ำหอมนะ การปกปิดนะครับเขาเคลมว่าสามารถบิวการปกปิดได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป เดี๋ยวครึ่งด้านซ้ายนะครับผมจะลงด้วยพัฟสีเทาครับ ส่วนด้านขวานะครับผมจะลงด้วยพัฟสีดำนะ เดี๋ยวระหว่างที่ผมลงหน้านะครับ เรามาฟังคำเคลมของเขากัน คำเคลมของเขานะครับเขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นปกปิดปานกลางถึงสูง ให้ finish ผิว matte ที่มีชีวิตชีวา เหมาะกับคนที่มีผิวธรรมดา ผิวผสมแล้วก็ผิวมันนะครับ เกลี่ยง่ายให้ความรู้สึกเบาสบายผิว ช่วยอำพรางรูขุมขนนะครับ แล้วก็เป็น clean product ช่วยดูดซับความมันส่วนเกิน แล้วก็อุดมด้วยสมุนไพรที่มีส่วนช่วยลดความเครียดนะครับ ให้ผิวเรียบเนียน อันนี้ก็จะเป็นคำเคลมของเขาอะนะครับ เดี๋ยวด้านนี้ผมจะใช้ฟองน้ำสีดำครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ว่าใน Sephora เนี่ยเพื่อนๆชอบผลิตภัณฑ์ไอเทมไหนของเขาครับเอาเป็นว่ามาแชร์กันแล้วกันนะครับ ทาทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับสำหรับข้างที่ใช้ฟองน้ำสีเทากับข้างที่ใช้ฟองน้ำสีดำนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ ก็คือข้างนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างหนากว่านะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งมันก็จะเป็นแบบให้ finish ที่ธรรมชาติกว่า อาจจะไม่ได้ปกปิดเท่านะครับ ผิวตอนนี้ที่ได้เนี่ยก็คือมีความ matte เลย เพราะว่าเป็นรองพื้นคุมมันนะครับ เดี๋ยวเราซูมเอาออกมาให้ดูนะครับซูมออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าปกติในวันที่ผมใช้เนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้พัฟของเขานะครับ แต่ผมก็มีการ test การใช้พัฟนะ แต่วิธีที่ผมชอบลงแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ที่สุดก็คือการใช้แปรงตัวนี้นะครับ เป็นของ Make Up Forever นะครับ เบอร์ 152 นะครับ มาทำการ buff วนนะครับ ซึ่งจริงๆใช้พัฟไปแล้วเนี่ยแล้วก็เอาแปรงอันนี้เนี่ยมาวนเก็บรายละเอียดเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันจะแบบเหมือนกดให้แป้งมันเรียบเนียนติดกับผิวได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เก็บรายละเอียดให้มันเนียนไม่โป๊ะนะครับ นี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เป็นวิธีที่ผมชอบส่วนตัว แล้วก็เป็นแปรงที่ผมชอบมากๆ ในการลงงานผิวพวกแป้งผสมรองพื้นเลยนะ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่ Sephora เหมือนกันนะครับ ต่อไปเรามาดู before กับ after กันครับ จะเห็นว่าข้างที่ผมใช้ฟองน้ำสีเทาเนี่ย ความแดงตรงข้างจมูกเนี่ยมันยังโชว์ขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนข้างขวาที่ลงด้วยพัฟสีดำเนี่ยก็จะปกปิดรอยแดงได้ดีกว่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยมันเนียนขึ้นมานะ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ เรามาดู wear test ของเจ้าแป้งตลับนี้กัน
วันนี้เป็น wear test กับแป้งผสมรองพื้นของ Sephora นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านะครับ สภาพผิวตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ ยังดูเนียนๆผ่องๆอยู่นะครับ มีความมันเริ่มที่จะทะลุขึ้นมาแล้วนิดนึง แต่ว่าถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่ได้มันเยอะมาก แล้วก็ยังไม่ได้มีตรงส่วนไหนที่มีการแยกชั้นนะครับ ถือว่าได้งานผิวที่เป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท้ายวันจะเป็นยังไงกันครับ เช็คอินนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ สภาพผิวตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเขามีความ glow ขึ้นมานะครับ แล้วก็วันนี้ผมเหงื่อไม่ค่อยออกเยอะมากนะครับ บริเวณอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ที่สังเกตจากในกระจกตะกี้เนี่ยตรงที่มีปัญหาคือบริเวณนี้ข้างจมูกเห็นไหม ซึ่งก็มักจะเป็นบริเวณปกติที่ผมมีปัญหาเวลาที่แต่งหน้านะครับ วิธีการแก้ก็เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ผมมันที่สุดนะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้เมคอัพมันขยับเขยื้อนนะฮะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้ก็แนะนำให้ touch up หรือว่าทำการใช้ทิชชู่ซับออกนะครับ แต่อย่างอื่นถือว่าโอเคนะ ผิวดูสวยดี เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ จะเป็นความรู้สึกหลังการใช้ครับ
กลับมาแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้แป้งผสมรองพื้นของ Sephora รุ่น Best Skin Ever Matte Powder Foundation ตลับนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า ประสิทธิภาพในการคุมความมันของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีสมคำเคลม แต่อาจจะไม่ได้คุมความมันแบบกริบนะ อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน รวมไปถึงว่าเราใช้สกินแคร์ตอนเช้าเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหน ถ้าวันไหนที่ผมใช้สกินแคร์พวกเติมความชุ่มชื้นเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่ากลางวันเนี่ยมันจะต้องมีความมันขึ้นมาแน่นอนนะครับ แต่ว่าวันไหนที่ทาสกินแคร์ปกติทาน้อยๆชิ้นนะครับเขาก็จะมีความคุมความมันได้ดีในระดับที่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคสวยผ่องอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาดีไซน์ออกมาว่าเราสามารถนำไปพกไป touch up ระหว่างวันได้นะครับ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยยังอยู่ในหลักร้อยอยู่ถือว่าราคาไม่ได้โหดร้ายมากสำหรับแป้งผสมรองพื้นที่ให้ finish แบบนี้แล้วอยู่ในราคาดักนี้เนี่ยผมก็ถือว่าทำได้ดีนะ ข้อดีอีกอย่างนึงที่รู้สึกก็คือว่าเขาเนี่ยมีสีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับถึง 24 เฉดสีเลยทีนี้เนี่ยมันก็จะมีโทนเหลืองโทน cool โทน warm นะ ค่อนข้างงงๆในเฉด range ของเขานิดนึงแนะนำว่าให้ไปที่ Sephora นะครับแล้วก็ไปลอง test swatch เองที่บนผิวหน้าของเราเองเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เลือกสีที่ใกล้เคียงหรือว่าตรงกับผิวมากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดสมมติซื้อออนไลน์เนี่ยผมรู้สึกว่า ผิดแน่นอนอาจจะได้สีที่ไม่ตรงนะครับยังไงแนะนำว่าให้ไปเลือกเฉดสีที่ Sephora ครับ จะบอกว่าตะกี้นี้ที่ผมใช้พัฟลงเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่าปกติในการที่ผมใช้แป้งผสมรองพื้นทานะครับ แต่ว่า feeling บนผิวเนี่ยมันเบาสบายผิวจริงๆนะครับ แล้วก็เนี่ยจริงๆปกติในวันแต่งหน้าของผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยทาแป้งเยอะๆแบบให้หน้ามัน matte เบอร์นี้นะ แต่ถือว่าทำออกมาได้สบายผิวแล้วก็ยังดูแบบไม่เป็นหน้ากากจนเกินไป ไม่ได้ดูแบบเน้นพวกเส้นริ้วรอยจนเกินไปนะครับ มันทำให้ผิวดูเนียนขึ้นนะ เห็นแบบนี้นะครับ matte ๆแบบนี้เนี่ยแต่พอระหว่างวันพอมันมีความมันของผิวเนี่ยทะลุขึ้นมานะครับ มันจะได้ผิวที่ดูสวยดูแบบดูเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจกับแป้งผสมรองพื้นตลับนี้ครับ ตัวนี้นะจากที่ผมใช้มาเนี่ยเขาจะติดมาสเล็กน้อยนะ อีกอย่างที่รู้สึกก็คือว่าตัวนี้นะครับผมว่าเขาไม่ค่อยกันน้ำนะมีวันหนึ่งที่ผมทำงานแล้วก็เหงื่อออกเยอะมากๆเนี่ยผมเห็นว่าเส้นมันเป็นเส้นแป้งไหลลงมาตรงหน้าอย่างนี้นะครับ ก็ซับๆนะแล้วก็อาจจะเหมาะกับการพกไป touch up ด้วยระหว่างวันนะครับ ถ้าวันไหนเนี่ยที่ผมทาไปอยู่ในที่ที่ร้อนมากๆ อากาศอบอ้าวมากๆเนี่ยมันก็จะมีการแยกตัวเล็กน้อย ซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นปกติของสภาพผิวของผม แล้วก็ไม่ว่าจะใช้พวกแป้งผสมรองพื้นหรือว่างานผิวตัวไหนเนี่ยถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีการแยกตัวเล็กน้อยนะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะก็แค่ซับๆเกลี่ยๆนะครับ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ preference ของแต่ละคนด้วยนะครับ บางคนอย่างผมเองเนี่ยจะไม่ค่อยพกแป้งไปเติมระหว่างวันนะครับ แต่บางคนเนี่ยพกแป้งไปเติมระหว่างวัน ตัวนี้ผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบกับเกี่ยวกับแป้งตัวนี้ก็คือ packaging ของเขาอะไอ้ตรงเนี้ยที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือที่มันสามารถ flip ได้ กลัวว่าวันหนึ่งผมใช้ไปหนักๆเนี่ยมันอาจจะหักแล้วมันก็แยกร่างออกมาหรือเปล่านะ มันดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ตรงข้อพับตรงนี้นะ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเขาสามารถซ่อนพัฟตรงนี้ไว้ข้างๆ มันก็จะทำให้มัน compact นะ บางยี่ห้อส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแป้งยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะเปลืองเนื้อที่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเดียวกัน ผมว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ ดีตัวหนึ่งอาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงไหมเพราะผมเองจริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้ request มานะผมก็ไม่รู้จักแป้งผสมรองพื้นตลับนี้ของ Sephora นะครับจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ Sephora เนี่ยมีดีๆใช้ดีให้เลือกเนี่ยหลายตัวเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแป้งตัวนี้อะมาเจอแป้งตัวนี้แล้วว่าจะเป็นพวกลิปนะลิป matte นะครับหรือว่าพวกแปรงแต่งหน้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับของ Sephora อยากให้ลองเปิดใจลองแบรนด์ของ Sephora ดูนะครับส่วนแป้งตัวนี้ผมให้ผ่านนะครับเขาอาจจะไม่ได้ให้ full coverage แบบกริบแบบเหมือนรองพื้นเพราะยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นแป้งผสมรองพื้นนะครับถ้าอยากได้ full กว่านั้นเนี่ยก็ต้องใช้ไปรองพื้นไปเลย หรือว่าใช้ส่งเสริมกับพวกรองพื้นหรือว่า cushion อีกทีนึงมันก็จะได้ finish coverage ขึ้นมา โดยที่ได้ประสิทธิภาพในการคุมความมันของแป้งตัวนี้ด้วยนะครับแต่ขอสารภาพตรงนี้เลยนะตอนนี้ผมลองใช้แล้วก็ถ่าย wear test เนี่ยส่องกระจกดูระหว่างวันมันก็ถือว่าโอเค แต่วันนี้พอมาตั้งเซตไฟอย่างนี้เนี่ยมันเป็นแป้งที่ค่อนข้างขึ้นกล้องเหมือนกันนะเนี่ยส่องกระจกดูแล้วมันแบบ มันดูผ่องมันดูแบบมันดูดีอะ ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ คือมันสวยขึ้นกล้อง และนี่นะครับก็จะเป็นรีวิวทั้งหมดของแป้งผสมรองพื้น Best Skin Ever Matte Powder Foundation ของ Sephora ตลับนี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกัน ใครอยากจะ request content อะไรนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าอันไหนเข้าตาผมก็จะหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์ในอนาคตนะครับ ถ้าใครอยากจะตามผมเพิ่มนะครับ สามารถไปตามได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะครับผมจะ active ในนั้น มาพูดคุย say hello กันได้นะครับ แล้วก็ใน IG เนี่ยจะมีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างแตกต่างออกไปนะครับ ยังไงฝากไป follow กันได้นะครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย